อยู่บนยอดดอยพุ่ยโคนะครับ ตอนนี้ยามเย็นแล้วนะครับ แสงสีเหลืองแล้ว 4 โมงกว่าๆใกล้5 โมงแล้วนะครับ มากัน3ท่านนะครับ อันนั้นนะฮะเล็กๆจิ๋วๆนั่นน้องๆ2คนทีมงานนะฮะ เดินลงไปแล้วนะครับ ข้างล่าง อาจจะไม่เห็นนะลิบลิบลิบเลยนะฮะ2คนแล้วก็ตรงนั้นหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านอุ้มดาเหนือ ขุนเขาเบื้องหน้าท่านนะครับ วันนี้ท้องฟ้าเปิด สวยงามนะครับ เมฆน้อยมากๆนะครับ เรียกว่าฟ้าเปิดแทบทั้งวันนะฮะ แสงสีเหลืองนั่นนะครับ ออกทองนะฮะ อีกสักพักก็จะส้มนะฮะ ไกลๆนู่นนะครับ ไม่เห็นแน่เลยนี่นะครับ ลำน้ำเงานะครับ น้ำเงา คดโค้งเล็กๆนะฮะไม่เห็นหรอก เห็นไหม ไม่เห็นแน่ๆรอบๆนะครับ ยอดพุ่ยโคนะฮะ เพื่อนๆ2ท่านอยู่ข้างบนนู้นนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเดินไปนะฮะ กางเต็นท์พักแรมกันที่นั่นนะครับ สวยงามนะครับ ตอนนี้ วันนี้ 22 ธันวาคม 2555 นะครับ พรุ่งนี้เรารอการมาสมทบของเพื่อนอีกนะครับ ที่ชอบการเดินทางเข้าหาธรรมชาติแบบนี้นะครับ นะฮะ ทุ่งหญ้าสีทองจริงๆนะครับ